ต้นนั้นกับแม่บ่ แม่ต้นนั้นกับแม่ แม่เบิด <laughs> เรื่องสาม <laughs> งามเบิดสุคนงามเบิดสุคนมีแต่แม่งามๆสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้อง มาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเนาะมื้อนี้คือคักตาเสาร์พี่น้องบรรยากาศคือคักบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่มีฝนพี่น้องแต่ว่าตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็ มื้อนี้ตามนัดพี่น้องเจ็ดกันยายนเพิ่นประกาศเตือนฝนเด้อพี่น้องพายุอย่างนี้ อ่า ก็ระวังเอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันมาแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นประกาศเตือนไว้เฮาก็ระมัดระวังกันอ่ะบ้านสว่างชาแนลสุภาพพี่พาน้องลุยแล้วพี่น้องเนาะอ่าฝากอื่นอ่าก่อนอื่นก็ฝากเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างชาแนลเฮานำแน่พี่น้องเนาะอ่าอยู่ทางใดก็ทักทายกันมาพี่น้องภาคใต้ภาคเหนือ อ่าอีสานจังหวัดใดก็โทรมาเนาะอ่าทักทายกันมาเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจบ้านสว่างชาแนลเฮานำแน่พี่น้องเนาะสปปลาวก็มีเด้อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจทางสปปลาวทางเวียดนามก็ยังมีพี่น้องทักทายกันมานำเด้อพี่น้องเนาะให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ไปเปิดคลิปกับพ่อแตะ พ่อแตะควายถือเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแตะควายถือจากบ้านสะพือครับผมหลายเนาะมื้อนี้เนาะ พ่อแตะควายถือมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเหลืออยู่สองตัว
โอ้เพิ่นตั้งไว้ตัวแม่เบิด
ตัวน้อยๆพี่น้อง
เออตัวแม่
เหลือแต่ตัวผู้ ตัวแม่เบิดเหลือแต่ตัวผู้บ่พ่อแตะ
ครับผมโอ้ยอาจารย์มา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 ขายหลายอยู่ได้หมดนี่
โอ้ ตัวแม่เบิดว่าซั่นเพิ่นว่า
หกเจ็ดตัวแล้วได้ยังดีพอจะแตะ
โอ้บ่เหลือแต่ตัวผู้เพิ่นว่าเหลือแต่ควายน้อย
ยังตัวค่อยน้อย ตัวตัวแม่เบิดแล้วยังจะตัว้ผู้
โอ เหลือแต่ตัวผู้เพิ่นว่าแม่เบิดเพิ่นว่า
แม่เบิดยังจะตัวผู้
ไล่ใจจังไดตัวนี้
โอ้ยหมื่นกว่าบาทสองตัวหมื่นสี่
สองตัวหมื่นสี่
จ้า
อ้ายสองตัวหมื่นสี่พี่น้อง
ครับผมพอจะแตะก็ถือ
คันบ่ว่าถือสิว่าหยังเนาะ มันถืออีหลีนะ
ว่าถือคนศาสตร์แต่นอพอนอ
หมื่นสี่สองตัวอ้าสองตัวสิบสี่อยากซ้ำ
จ้า อยากสำได้นี่ แมน
ต่อรองเอาเพิ่นว่า
ตัวนี้ใหญ่ตัวเราเอาเพิ่นก็ให้ละละ
โอ้ตัวนั้นใหญ่ขึ้นมาแน่ตัวนี้น้อยแน่สิบสี่สองตัวต่อรองเอาเพิ่นว่าพอแต่เพิ่นว่าตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบแต่นี่บ่ถึงร้อยยี่สิบพี่น้อง
ตัวนั้นเจ็ดพันบ่ยาก
บักผู้น้อยเอาไปต่อเอาไปขุน
เพิ่นก็ให้ละละ ใกล้สิกลับกันละจังว่ากลับ
เอาไปต่อยอดได้ โอ้สิบสี่เนาะ
ครับ
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรพอแต่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
พอจะแตะควายน้อยควายถือควายงาม
พอแตะควายถือ จากบันสะพือตะการพืชผลบุราชธานีเนาะโอเคครับผมสิบสี่สองตัว
ครับผม <laughs> ถูกต้อง ครับผมสองตัวทำ
โอ้สองตัวสามสิบสี่
สองตัวบ่ทอตัวหนึ่ง
โอเคขอบคุณหลายๆมานครับผม
เออ ครับครับครับโอ้ไล่ชดให้สนั่นพันพืช
มาเบิ่งหอยเอง ครับผม
เขานิยมไหนอาจารย์เขาก็โทรมาถามหมู่บ้าน
บ่
เขาดียังโทรมา
โอ้บ่
ต่างประเทศเขาเบิ่งไหนอยู่
ได้แล้วเว้ยเนาะโอ้ได้เลยเนาะ
เบิ่งครูพ่อเบิ่งถือ
ขออนุญาตหอยเอสวัสดีครับได้จังได้มาหอยเอมื้อนี้
เอาแม่ลูกมาครับ
โอ้แม่ลูกนั่นบ่ลูกเพิ่น
ครับค่อยเนี่ย
ลูกผู้เนาะ
ครับลูกปู
ลูกผู้พี่น้องลูกผู้ได้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้
ลูกเบิ่มจูเนียร์
อ๋อลูกเบิ่มจูเนียร์ได้พี่น้องนั่นโอ้สีสันดีดีงามเด้แต่ว่ามันหน่อยอยู่หัวตาได้เดือนหนึงเดือนกว่าเนาะพี่น้องเบิ่งเด้เบิ่มจูเนียร์ได้พี่น้องน่ะลูกชายเบิ่มจูเนียร์ของหอย
สูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าความสูงแม่เพิ่นต้นโตดีพี่น้องแม่ลูกแรกสาวลูกแรกเนาะแม่ลูกแรกเด้พี่น้องนี่ สูงร้อยสามสิบห้าความสูงท้ายงามพี่น้องสดๆอยู่พี่น้องควายเพิ่นงามงามของหอยเอร้อยเอ็ดพี่น้อง งามของเพิ่นพี่น้องห้อยเอ
มาสมบ่พ่อ
ใช่ได้สองคลิปละ <laughs> โอเคครับห้อยเอร้อยเอ็ดบ่าวสุริยาชาแนลเนาะบ่าวสุริยาชาแนล อ่าจักหน่อยเพิ่นก็มาถ่ายทำลูกจูเนียร์เด้เบิ่มจูเนียร์เด้ลูกชายเพิ่นงามเด้งามของเพิ่นเด้พี่น้องนี่แม่ลูก เปิดไว้
สามหมื่นครับ
สามหมื่นพี่น้องโอ้ยสามหมื่นราคาสองตัวดิพี่น้องสองตัวแม่ใหญ่ร้อยสามสิบห้าความสูงเพิ่นต้นโตดีดีลูกแรกเด้พี่น้องสดๆอยู่ลูกแรก ลูกแรกอยู่นั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องงามงามอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้อยเอร้อยเอ็ดเพิ่นได้แม่ลูกลูกชายงามของเบิ่มจูเนียร์มาแม่สูงร้อยสามสิบห้า แม่ลูกแรก อุ้ยเปิดไว้สามหมื่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันไปได้ขอบคุณหลายๆมานครับผม งามของเพิ่นพี่น้องควายงามควายหลาย คึกคักพี่น้องตลาดนัดบ้านน้องแกชมพู่บุตรมื้อนี้งามของเพิ่นพี่น้อง ยางลุย ขออนุญาตลูกได้จังไดมา
ครับผม
สองตัว
ได้มาสองตัว
สองตัว ตัวผู้ทั้งสองเนาะลูกเนาะ อันนี้เพิ่นก็ว่าแม่เบิดคือกัน <laughs> แม่เบิดเหลือแต่ผู้
แม่เบิดเดี๋ยว
เปิดจังไดลูกไล่ละ
เปิดไว้สามสิบครับ
สองตัวสองตัวสามสิบพี่น้องว่ายังไง มานหรือยัง
ให้เบ็ดฟัน
ให้เท่าไหร่ตัวนี้ให้เท่าไหร่
เบ็ดฟัน
โอ้แปดพัน สองหมื่นแปดบ่ขั้นสองหมื่นแปดได้อยู่ <laughs> สามนี่พี่น้องสามเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นสองตัวได้พี่น้องสองตัว
เอาอย่างนี้ครับ
สามหมื่น อืม สามนี่บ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 ่ได้หยังอยู่เพิ่นว่าสามนี่ยังบ่ได้หยังเพิ่นว่าสามซื่อๆเนาะสองตัวเนาะลูกเนาะต่อใส่กันเอาเพิ่นว่าเอาไปเป็นโคมซะเพิ่นว่าอืม อ่ะเพิ่นกำลังให้อยู่
อีก
ให้ให้เท่าไหร่ก่อน
เพิ่นให้เจ็ดพัน
โอ้ให้เจ็ดแล้วให้เจ็ดแล้ว อ่ะใกล้แล้วล่ะ <laughs> อย่าอย่าต่อคือหอยเวียดท้อเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ เนี่ยเนี่ยจับสีเพิ่นไว้นำแน่เด้อ
บ่ขาย
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
เจ็ดแปดเจ็ดหก
เจ็ดแปดเจ็ดหกสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้สองตัวได้พี่น้องอ่ะมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องควายหลายควายคือขากแห้งแน่ หอยเวียด <laughs> จมหรือต่อ จมหรือต่อควาย <laughs> เพิ่นจมบ่ <laughs> เทิงจอต่อเทิงจม
ถือว่า
อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
ขายสี่หมื่นสี่นี่ตัวละ
เพิ่นเพิ่นให้เท่าไหร่แล้วสี่สี่
สี่สิบสอง
โอ้เฮ้ยใกล้แล้วตัวเนี่ย หายากเด้เพิ่นให้ซ้ำนี่หายากอยู่ <laughs> ใกล้สิได้กันล่ะสี่สี่ เพิ่งให้สี่สอง สี่สี่ห้อยเวียดว่าแต่ให้สี่สอง คืออะไรเด้คือของเพิ่นอยู่ เพิ่นน่ะข้างล่างเบิ่งเบิ่งคักเบิ่งแน่พี่น้องห้อยเวียด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งคนหรือเบิ่งควาย เบิ่งคนหรือเบิ่งควาย <laughs> คือเบิ่งคักแถวว่าท่านดอก <laughs> สี่สิบสี่ให้สี่สองแล้วเนาะ
สี่สองห้าร้อย
ให้สี่สองห้าร้อยฮะเพิ่นขึ้นให้อีกแล้วได้ห้าร้อย <laughs> โอ้ให้ตาตีหาแล้ว ให้ตาตีหาแล้วท่านโอ้ย อ่ะ ทางนี้รถให้แล้วสี่พัน <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรกันก็ได้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง หกหกห้า หนึ่งหนึ่งหกสี่ห้อยเวียดรูปรอมาต่อควาย งามๆกับแม่นายห้อยคนสวยคือกันสี่สิบสี่เนาะมันเปิดไว้เนาะผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้มองสีขาย อ้าวมาแล้วบ่ห้อยขอบโอ้เบิดแล้วอ้าวมันหมานเด้อ <laughs> ยางต่อพี่น้องหยอกในห้อยเวียดเพิ่นเพิ่นเป็นตาหักอ่ะยางต่อพี่น้อง มาเบิ่งทางเออโอ้อ้าวไปพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเห็นควายใหญ่เหมือนอยู่ไสเนาะเหมือน สวัสดีลูกสวัสดีครับขออนุญาต ผู้หรือแม่แม่เนี่ยเนาะ แม่ตัวแม่พี่น้องแม่แม่เผือกแม่พันธุ์แม่เผือกพี่น้องต้นนั้นกับแม่บ่ แม่ต้นนั้นกับแม่
แม่
แม่เบิด <laughs> เรื่องสาม
แม่นี่งามก็มู
<laughs> งามเบิดสุคนงามเบิดสุคนมีแต่แม่งามๆเผือกเท่าไหร่ลูก
เผือกเศร้าสอง
เศร้าสองพี่น้องเผือกเศร้าสองนั่นเด้ เศร้าหนึ่ง แม่ใหญ่เด้
แม่ใหญ่เนี่ยแม่
เท่าไหร่
แม่นี่บอก
ครับ
อยากได้สองหมื่นพอ
เฮ้ย เว้ย พี่น้องราคาควายสองหมื่นสองหมื่นสองสองเนาะลูกเนาะป้าดราคามีแต่เป็นตาสื่อว่าพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ควายเผือกตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้องตัวนั้นคือกันมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องสองหมื่นสองสองสองอ่ะสองซื่อๆพี่น้องตัวนี้สองซื่อๆเบิ่งท้ายเบิ่งท้ายควายเผือกพี่น้องสองสองสองซื่อๆสองซื่อๆโอ
แม่น้สองซื้อพอ
ยมีแต่งามเนาะ
สาวสู้โมนี่แต่ว่าสิมาขายเนื้อมื้อนี้ ขายตามราคาตลาดเลยจ้ะ
<laughs> ตามราคาตลาดเลยเพิ่นว่าแต่ว่างามเด้พี่น้องงามควายเพิ่นงามงามพี่น้อง
ลูกสาวสู้โม
อ๋อลูกสาวเจ้าสู้หมูแต่ว่ามาขายเป็นเนื้อซื่อๆเพิ่นว่า
ขายราคาเนื้อจ้ะ
ขายราคาเนื้อบดเลย
อ๋อ ห้อยเวียดมาให้แล้วบ่
เพิ่นให้แล้วจ้า
ห้วยเวียด
นั่นแหละจ้าห้อยเวียดผู้จะสมสมนั่นล่ะ
ให้เท่าใด <laughs> หรือเพิ่นมาจีบ <laughs> มามาต่อควายหรือมาจีบ
เรามาขอจ้ะ
อ่ะ
ถือแห้ง
ขออนุญาตเบอร์โทรเอาของผู้ใด
นี่จ้ะ
อ่ะอ่ะ
ศูนย์เก้าหกจ้า
ศูนย์เก้าหก
สองสองเก้า
สองสองเก้า
แปดแปดสามแปดจ้า
แปดแปดสามแปดพี่น้องสองซื่อๆเลยพี่น้องสนใจลูกสู้หมดแต่ว่าเอามาขายเป็นเนื้อมันสีไปหามาบ่นี่สีไปหามาบ่นี่
ฮะจ้ะ
หามาบ่แม่นฉีดเด้นี่หามาแล้วสองซื่อๆเอ้าจุงนี้อีกโอ้นั่นสองสองตัวนี้สองซื่อๆผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์เดียวนี่แหล้วเนาะ
จ้า
ต่อรองได้เบิดเอ้ามันหมาเด้อลูกเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาคนสวยๆไปขึ้นปก <laughs> มันหมานครับผม
เพจพ่อเอียงเกาะ
ฮะ
เพจพ่อเอียงเกาะ
อ่ะเป็น YouTube ช่องสมหวังชาแนลเด้อลูกบ้านช่องบ้านส้มหวังชาแนลครับผม
โอ จ้า พ่อกันลงเลยเป็นบ่ฮือ
ฮะ อ่าลงเลยลงเลยครับผม มาเบิ่งทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องคึกคักตาเช้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คึกคักอีหลีพี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เพิ่นมาขายควายหน่อยแม่สาวงามงามพี่น้องแม่สาวงามมาขออนุญาตเพิ่นสะดวกบ่น้อพี่น้องเพิ่นหัวตะลงรถบ่นี่พี่น้องเพิ่งลงรถบ่นี่ หัวตะลงรถ ควายงามเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่ สามตัวสีสันคือกันเบิดแม่สาวทั้งสาม
โอเค โอเค
ขออนุญาตเบอร์อ้าวขออนุญาตถ่ายทำครับผม ได้แม่สาวหน่อยมาเบิดเนาะ
แม่นครับผม
ห้อยเพิ่นกำลังมาต่อรองอยู่ขออนุญาตเพิ่นไล่อะไรจังไดครับ ไล่อะไรจังได
อ๋อว่าว่าเปิดไว้ตัวละหมื่นสี่
ตัวละสิบสี่เนาะตัวละสิบสี่มีตามงามพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นมาจากไสฮึ
เอ่อหาใหญ่โคโค่นี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่างามควายงามเพิ่นงามเบิดพี่น้องควายเลี้ยงควายฝูงเพิ่นแยกมา
เขาเรียกควายฝูงครับ ครับ
แม่สาวหน่อยงามเบิดแต่ว่าราคาเท่ากันสิบสี่
แม่สาวน้อย ครับ
ซื่อๆเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะรายละสิบสี่ สามตัวพี่น้องงามๆเบิด โอ้ยสีสันตนโตน้ำเลี้ยงสุดยอดเลยพี่น้อง ตันดีเบิดทั้งสามตัวราคาเท่ากันพร้อมสวยเท่ากัน อ่ะเบิ่งผมถ่ายทำให้เบิ่งคักๆพี่น้อง ควายหน่อยได้แม่สาวหน่อยงามๆสิบสี่ราคาเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องต่อใส่กันสามตัวแห่งถือเนาะ
ครับผม
เอาไปเลยยกคอกไปเลยนี่สามตัวนี่พี่น้องแห้งถือคนว่า
ครับ จริงๆก็อยากขายยกนะครับ
เนาะมันจะง่ายเนาะ
มันมันสิไปน้ำกัน
มันจะไปนำกันขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้า แปด หนึ่ง
สี่เก้าเจ็ดห้า
สี่ เก้า เจ็ด ห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อต้นนั้นงามเนาะอ่าบ้านสมหวังครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอ่าอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ควายไปนำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบรรยากาศคือคักตาเสาพี่น้อง จักบาทนี่จักบาทก่อนโอ้ เพิ่นเอามาขายน้ำงัวเอาน้ำควายเก้าพันเพิ่นว่างัวเก้าพัน โอ้บ้านสมหวังชาแนลถ่ายงัวลงครั้งแรกเด้นี่ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาบ้านสมหวังชาแนลถ่ายแต่ควายเพิ่นจูงงัวมาขายน้ำควาย เฮ้อบ่คนจังไดคนรอ อะควายจะได้มาอยู่บ่ควาย
บ่
บ่ได้แต่งัวมาเก้าพันซื่อๆอุ้ยพี่น้องเป็นหยังคือจูงมันมา
เดี๋ยวมาขึ้นรถทางพี่ครับ
โอ้จะมาขึ้นรถทางพี่โอ้ได้ขายแล้วเรื่องว่าตาซื้อ
ได้ขายแล้วครับ
โอ้ได้ขายแล้วเพิ่นว่าเก้าพันซื่อๆคันบ่ขายสิเปิดให้วะขายแล้วเนาะโอ้จะมาขึ้นรถอ่ะไปมันหมานเด้ออ่ะมาเบิ่งควายผู้สวัสดีลูกสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับได้แม่ลูกมาบ่ลูกได้แม่ลูกลูกผู้ลูกคือมางามแต่ลูกผู้ใดหูบ่ลูกลูกของพ่อใด
What's your name?
ฮะ
What's your name?
ยังก่อน
What's your name?
ยังก็ลูก
What's your name?
โอ้ <laughs> ลูกพ่อเถียนนะ <laughs> แม่ลูกลูกผู้เปิดเท่าไหร่ลูก
ฮะ
เปิดเท่าไหร่สิขายเท่าไหร่
ขายห้าหมื่นสองพันครับ
ห้าหมื่นสองพันเลยพี่น้องแม่ลูกลูกผู้ลูกงามห้าหมื่นสองพันในหอยหน่อยเพิ่นเปิดไว้โอ้นี่พอเพิ่น
งานครับสวัสดีครับ
ว้ายพ่อเล็กสวัสดีครับได้ขายแล้วบ่
ไปแล้วครับ
โอ้หมานครับพ่อเล็กหมานครับโอเค
หมานหยัง หมานทางเขาอีกแล้วครับ
โอ้หมานทั้งเขาบ่
งานครับ
มึงหันผมถามว่าลูกพ่อใดว่าซั่นได้ยินอยู่บ่โอ้เพิ่นกำลังมาเพิ่นกำลังมาต่อรองอืมอืมเพิ่นกำลังต่อรองเปิดเท่าไหร่ก่อนครับเปิดเท่าไหร่ก่อนฮะสามหมื่นหก <laughs> เจ้าคือเอากำไรหลายเนี่ยลูกชายว่าห้าหมื่นสอง <laughs> ถามว่าลูกพ่อใดพ่อเถียนว่าท่าน <laughs> โอเคฮะสองหมื่นหกตอนนี้พี่น้องสองหมื่นหกลูกชายงามเด้พี่น้องลูกชายงามงามโอ้ยเบิ่งกับของเด้อบ้านสมหวังชาแนลเด้อเปิดเข้าไปเบิ่งกับของเด้อสองหกเด้อบักหลาสองหกตัวว่าเป็นหาสอง <laughs> เพิ่นได้สองเนี่ยเพิ่นสิขีดแล้วเพิ่นสิขีดแล้วอ่ะอ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังเบิ่งสองหกควายงามลูกชายงามสองหกเด้อพี่น้องนี่แม่ลูกแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องแม่ร้อยสี่สิบได้แม่เพิ่นพี่น้องควายงามอยู่เด้อพี่น้องราคาพอต่อรองราคาพอฟังระวังเด้อลูกระวังจักหน่อยอ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ในหอยกำลังเบิ่งเพิ่นอ่ะนางต่อสวัสดีครับขออนุญาตครับแม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกลูก
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่พร้อมพี่น้องอุ้ยสีลูกตัวแม่เพิ่น
ลูกของ
นำเบิ่งตัวใหญ่ใหญ่
เพชรกาฬสินธุ์ครับ
โอ้เพชรกาฬสินธุ์ลูกสาวเพชรกาฬสินธุ์งามเด้อลูกสาวเบิ่งหน้าพี่น้อง
เป็นสันเป็นสันหลานของลุงเพชรครับ
โอ้หลานของลุงเพชรเนาะงามพี่น้องหน้าหมอท้องชัดเจนแข้งขาดีดีอ่องข้อดีสีสันดีดีเนาะ
ครับครับ
อุ้ยเบิ่งแม่เพิ่น
ของกระสนเข้าเมื่อวานนี่ครับ
โอ้หัวตะสนเข้า
ครับ
เปิดเท่าไหร่โคมโคมนี่
เปิดสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าได้โคมนี่พี่น้อง
บ่ได้ว่าหลาย
โอ้สามสิบห้า
แม่แต่ว่าแม่เพิ่นอาจจะท้องครับ
อาจจะแล้วเนาะแม่อาจจะแล้ว
เพราะว่าเห็นขีดจะรวยออก
เนื้อดีเนาะเนื้อดีต้นโตดีดี อาจจะท้องแล้วเพิ่นว่าพี่น้องสูงร้อยสามสิบได้ความสูงแม่เพิ่นแต่ว่าลูกสาวงามครับพี่น้อง อุ้ยเปิด
สามหมื่น
สามหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันพี่น้องสามหมื่นห้าพันแม่ลูกลูกแม่ลูกงามสายดัง สาย
แม่มันอาจจะสายบ้านๆเขาแต่ว่าตอนนี้เป็นหลานลงเพชรด้วยครับ
เพชรเจริญ เออสายร้านลุงเพชรร้านลุงเพชรพี่น้อง โอ้พี่น้องอ่ะ
พอพอเพิ่นเป็นเพชรกาฬสินธุ์ครับ
เพชรกาฬสินธุ์เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงาม เพชรกาฬสินธุ์ลูกสาวสาย ลุงเจริญเนาะหรือยังก่อน
ลุงเพชรครับ
ลุงเพชรสายลุงเพชรพี่น้องอ่ะ
ของหมออันนะครับ
เออของหมออ่านลุงเพชรพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมสามสิบห้าเลยพี่น้องโคมนี่ ให้เบอร์โทรหรอบ่ฮึ ให้แล้วเนาะอ้าว <laughs> เบอร์โทรตามที่เพิ่นฝากไว้เด้อพี่น้องโทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่ลูกงามๆเอามันมันครับผม เอาไปใส่ละเพิ่นว่าอันควายใหญ่ตัวนี้ไปทายทำให้แน่ว่าซั่นบักใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีควายงามตัวนี้พี่น้องอุ้ยแม่ตัวผู้บักใหญ่พี่น้อง พ่อพันธุ์ยาวอาลาดพี่น้องต้นโตดีดีพุ่นน่ะ โตประคอข้อไปเฉียงสูงได้อยู่ร้อยห้าสิบบวกพี่น้องร้อยห้าสิบห้าบวกพุ่นล่ะพุ่นน่ะพ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง เพิ่นผูกไว้ เดี๋ยวสิไปถามรายละเอียดนำห้อยเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ยาวงามต้นโตดีพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ สุดยอดสุดยอดพี่น้องปื้ยพ่อพันธุ์บักใหญ่
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้อง
เท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบู๊ยสายใดฮือ
เขาสายอุทัย
สายอุทัยพี่น้องปื้ยอันมึงหันนี่ว่าแม่นในห้อยผู้หญิงกำลังว่าสิไปทางผู้เดินในห้อยเพิ่นอยู่นี่ตัวนี้พี่น้องโอ้มานำกันโอ้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้ อุ้ยอันพ่อสิงห์หมานแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> หมานอยู่ว่าจัดพ่อสิงห์เพิ่นนางพอได้กินได้อยากเนาะพ่อสิงห์เนาะมันหมานเด้อเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเพิ่นมาจากไสครับ
โกสุมครับ
โกสุมพิสัย อุ้ยพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้อง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันพอพันเขาเพิ่นพี่น้องนาเพิ่น ใหญ่ยาวงามต้นโตดีพอขอกพอขายพอพันเจ็ดสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอพันอย่างเดียวพี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีดี อ่ะ
ไป
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองพูดอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่น อุ้ยเพิ่นกำลังถ่ายทำพี่น้อง งามของเพิ่นพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ เบิ่งคักๆพี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์เด้พี่น้องพูดอ่ะ พอพันธุ์อ่ะเบิ่งเต็มๆพี่น้องเบิ่งควายเต็มๆอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ขออนุญาตเบอร์โทร โอ้นั่นบ่เพิ่นอยู่หันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเพิ่นครับผมครับ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์หกห้า
หนึ่งสาม
หกหนึ่งสาม
ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พอพันบักใหญ่พี่น้องต้นโตหักเลยเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันอย่างเดียวต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่ามาจากโกสุมพิสัยเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมครับ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายช่วงสุดท้ายทางพี่พี่น้องเนาะ มาซื้อควายบ่ครับ
ขายจ้ะ
ใส่ขายตัวใดนี่บ่โอ้ยเพิ่นได้ควายงามมาขายมาจากไสครับ
มาจาก อยุละเอียดนี่แหละจ้ะ
โอ้อยู่เดชนี่บ่ควายแม่สาวเนาะ แม่สาวหน่อยงามงามบ่ให้มันเกือกขี้ดินเลยบ่นี้ <laughs> เลี้ยงดีครับพี่น้องเลี้ยงดีดีบ่ให้เกือกขี้ดินเลยเปิดเท่าไหร่ครับ
เก้าเจ็ดจ้ะ
เปิดเศร้าเจ็ดพี่น้องอุ้ยเพิ่นเลี้ยงดีไปตาหนายพี่น้องสีสันดีดีสีงามงามเศร้าเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอ้ยเพิ่นเปิดไว้งามงามพี่น้องป้าโทษหมานเบิดล่ะหมานแล้ว <laughs> เพิ่นเอาไปส่งหมานเบิดล่ะไปหมานหมานลูก ลูกสาวเอ้าเศร้าเจ็ดเนาะครับเนาะ งามหู้สายเพิ่นบ่ครับ
นั่นลูกยังยังลูกลูก
โอ้ลูกมีเรามีก่อเนาะลูกมีเรามีก่อลูกหลอดอยู่พี่น้องงามๆอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
โทษจำบ่ได้เด้อ
โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้สองเจ็ดเนาะ เพิ่นมาจากไสก่อนล่ะ
ร้อยเอ็ดนี่แหละ
ร้อยเอ็ดนี่ล่ะเนาะเพิ่น จตุเนาะจตุเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้องเสียดายเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ ใส่ โอ้เพิ่นเพิ่นอยู่ทางพุ่นอ่ะบ่เป็นหยังดอกครับ โอ้ลองเปิดเบิ่งเนาะลองเปิดเบิ่งถ้ามีผู้สนใจโทรมาต่อรองสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่สาวงามๆเบิ่งคักๆพี่น้อง
เบอร์บ่ได้
ผมคือกันล่ะลังเทื่อ <laughs> เออ แต่ว่าเบิ่งแนวนี้เป็นก็ถือว่าเก่งแหละผมเบิ่งบ่เป็นเด้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดสองเจ็ดพี่น้องแม่สาวงามๆลูกพ่อดังลูกไม่เรามีก่อแน่นอนเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเด้อครับผม อ่าอย่างต่อพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาหล่อชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจชมพู่บุตรกันได้ประมาณนี้ก็นอกพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเน้อพี่น้องคอยพอพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดี